ก็สัญญาว่านะครับ จะทำให้ให้แฟนผมคนนี้ เป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้ได้อะไรเงี้ยถึงเธอไม่ได้ยินแต่ว่าเราหมายความตามนั้นจริงๆ
โอเค <laughs> จริงๆผู้หญิงคนหนึ่งก็อยาก ต้องการแค่นี้แหละค่ะ คือการที่จะได้มีผู้ชายที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรา หรือว่าการได้มีคู่ครองที่ดีมันคือถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของผู้หญิงอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่า ขอบคุณมากที่สัญญาแบบนี้แล้วก็ทำให้ได้ด้วย <laughs>
อยากจะบอกว่ารักซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่จำขึ้นใจ บอกกับเธอคนเดียวคนเดียวคนเดียวให้เธอมั่นใจ ไม่ว่านานสักเพียงใด รู้ไว้ว่าฉันไม่เปลี่ยนใจแล้ว